นี่ทำอะไรอ่ะ
คือคือผู้ผู้กำกับครับรู้สึกว่าผมถ่ายติดใครเข้านะครับ
เออ
คือผม
ใคร
ผมผมผมถ่ายติดคนจริงๆนะครับไม่เชื่อลองดูเทปสิครับ
ไม่ต้องหรอกนะไม่มีแสงแล้วถ้าติดผีก็ยิ่งดีเร็วเข้าเอามาเอามาเอามาเร็วเข้าเร็วเข้า
ครับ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 
จักช้าไป เร็วเข้าสิไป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 ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปไป เริ่มแล้วนะเอาสามสองหนึ่งเริ่ม
หลังจากโรงแรมนี้เปิดบริการไม่นานพนักงานและแขกที่เข้าพักได้หายตัวไปในช่วงเวลาคืนเดียวสำหรับความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องยังปิดปากเงียบอยู่ครับ
โอ้ โห คือมีคนพูดอ่ะ
คนที่ไหนพูดอ่ะฮะ นี่ไหนลองเปิดฟังสิเปิดเลยเปิดเลย
เปิดฟังนี่เปิดฟัง พนักงานและแขกที่เข้าพักหายตัวไปในช่วงเวลาคืนเดียว
เฮ้ย
สำหรับความจริงทั้งหมด สำหรับเรื่องนี้ผู้เกี่ยวข้องยังปิดปากเงียบอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดกล้องเปิดกล้อง ถ่ายสิถ่ายเลยไปสิ น้องสาวจ้า น้องสาวน้องสาวออกมาสิพวกพี่ๆอยากเล่นด้วยนะอยากเล่นอะไรไหม เล่นบันไดลื่นไหม หรือว่าเล่นชิงช้าดีน้องสาว ฮะ
มัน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 อยู่ข้างหลังนะ
เออ
กักกักกัก
เออ